สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้สุขทุกคนครับมาพอกันอีกแล้วกับมดแดงพีจี channel นะครับ มื้อนี้มดแดงพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆอีกครับถ้าบ่แซ่บมดแดงบ่พาพี่น้องกินแน่นอนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินจุนะครับ บ่สิเป็น เนื้อขาลายนะพี่น้องเนื้อขาลาย ตับสดๆเลยพี่น้องนะครับ มีผ้าขี้ริ้วสามสิบกีบนำนะครับ ผักเฮาก็หลายอย่างครับว่าจะเป็นผักสลัด แตงแล้วก็ พระเอกของมดแดงแต่ละคลิปก็คือมะระขี้นกนะครับเนาะ กับแจ่วขี้เพี้ยมันขมเนี่ยพี่น้องครับคนๆด้วยนี่ครับ นี่ครับ มดแดงก็บ่ค่อยได้พ้อพี่น้องมา เกือบเดือนเลยพี่น้อง จังไรก็อย่าลืมมดแดงพีจีกันแล้วกันเนาะครับเนาะ มาพี่น้องมากิน ซอยจุกับมดแดงครับแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง จะได้ขอโทษขออภัยพี่น้องจะไปกินดิบเลยเนาะครับเนาะ โดนๆมดแดงกินเทื่อหนึ่งเนาะครับ หั่นมานิดนึงนำนะครับ สุดยอดความแซ่บพี่น้อง ลืม ลืมหั่นตับพี่น้อง ตับมันสดๆนี่เนาะพี่น้อง กับบรรยากาศ ฝนพึ่งหยุดตกเมื่อกี้นี่ครับ นั่งกิน ในสวนหลังบ้านคือเก่าครับ เดี๋ยวซอยไปหนึ่งเดียว ซอยน้ำกินไปน้ำนี่จะแซ่บ มีบริการมานั่งกินน้ำพี่น้อง <laughs> นั่งนั่งหลังกล่องครับ <laughs> จ้องนี่ครับหลังกล่องนี่ บริการ เอาพันมาติดต้นพี่น้อง ต้องพันแล้วสดเลยสไตล์มดแดงต้องสด อืม บริการยังไปมากครับ กินไม่ได้เนื้อดิบเนื้อดิบ มันนี้มีบริการพร้อมพี่น้อง ตัวจงความแซ่บเลยพี่น้อง สีกินเด้อพี่น้อง อืมกินไม่ได้ <laughs> อืม มีบริการมานั่งกินน้ำพี่น้อง มานั่งเป็นหมู่ สุดยอดแม่แซ่บพี่น้อง ลูกกินไม่ได้ อืม หั่นไปนำกินนำน้องพี่น้องมันสิแซ่บครับ เอามันแบบตอนใหญ่ๆเลยครับ อืมมีกับข้าวครับ บริการมานั่งเบิ่งเลยครับพี่น้อง สุดยอดความแซ่บพี่น้องสุดยอดความแซ่บเลยครับ พันเลยครับ เนื้อก็งามพี่น้องครับเนื้อขาลาย ดูจังความแซ่บเลยพี่น้อง เป็ดพี่น้องหมกไหล ขอโทษขออภัยครับ บริการกันย่างไปย่างมา กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ <coughs> อืม ขออภัยครับ บริการก็กวนนะครับ สุดจงความแซ่บเลยครับ ซอยจุ เนื้อขาลาย สามสิบกีบพันตับนะครับ คือจะบ่เบิดครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ด เมนูต่อไปครับพี่น้องที่เข้าไปกินดิบกันเนาะครับเนาะ บริการกับกวนครับ <laughs> ย่างไปย่างมานะครับ จังได๋มื้อแดงก็ขอบคุณพี่น้องสู้สู่ทุกครับที่เบิ่งคลิปมื้อแดงไปแช่แนวครับ จังได๋เบิ่งแล้วก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้มื้อแดงนำเลยครับเด้อ อีกอย่างหนึ่งก็ลืมกดกระดิ่งพร้อมครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆของมื้อแดงครับแต่ละคลิปแต่ละมื้อมื้อแดงจะพาพี่น้องมากินแซ่บๆอีกครับ สำหรับคลิปนี้คือเท่านี้ก็พี่น้องเนาะ บริการกวนแห้งครับเดี๋ยวค่อยพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายสุดยอดความแซ่บเลยครับ มาออกกล้องแล้วนี่มานี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่มานี่ ออกกล้องกล้องนู้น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  ยิ้ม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  ยิ้ม